ค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนในส่วนของวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะเราจะเรียนในเล่มภาษาพาเพลินนะคะบทที่สิบหกเรื่องวันสงกรานต์นะคะเราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนกันในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะคะวันนี้เราจะมา เรียนมาเรียนเรื่องนิทานแสนสนุกนะคะเรื่องแผนการของนกยางเฒ่านะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะในดินแดนแคว้นไกลโพ้นยังมีนกยางเฒ่าตัวหนึ่งแก่ชราหมดกำลังวังชาเสียแล้วไม่สามารถจับปลาหาอาหารเหมือนเช่นแต่กาลก่อนจึงคิดอุบายทำทีเป็นยืนทุกโศกอยู่ในสระใหญ่กว้างปูเห็นนกยางยืนเศร้าเช่นนั้นจึงร้องถามอยู่แต่ห่างๆว่าท่านผู้เฒ่าเหตุไฉนจึงยืนเจ้าจุกเศร้าสร้อยเช่นนี้ผิดกว่าแต่เคยมา นกยางเฒ่าตอบว่าเจ้าปูเอ๋ยจงฟังเรา เรานี้ได้รู้มาว่าปลาทั้งหลายในหนองน้ำใหญ่แห่งนี้กำลังจะถูกพวกคนหาปลาฆ่าตายในเร็ววัน เราได้ยินคำสนทนาของพวกคนหาปลาเช่นนี้จึงเศร้าใจนักอีกไม่นานเมื่อปลาหมดไปจากหนองน้ำเราก็ไม่อาจหาปลามาเป็นอาหารปลานั้นเปรียบเหมือนที่พึ่งของเราในการมีชีวิตอยู่เมื่อปลาจะพากันมาตายเสียแล้วก็เท่ากับความตายของเราใกล้เข้ามาแล้วใช่หรือไม่ บรรดาฝูงปลาได้ยินคำสนทนาระหว่างปูกับนกยางเฒ่าก็ร้องถามว่า ท่านนกยางท่านมีอุบายอย่างไรบ้างที่จะรักษาชีพพวกข้าเอาไว้ได้ นกยางเฒ่าได้ยินพวกปลาร้องถามเช่นนั้นก็สบอารมณ์ยิ่งนัก จึงตอบปลาว่ามีทางที่พวกท่านจะรักษาชีวิตไว้ได้ก็คือต้องเร่งย้ายไปยังหนองน้ำอื่นเราอาจช่วยท่านได้โดยพาพวกท่านไปยังหนองน้ำใหม่ทีละตัว ด้วยความกลัวตาย ด้วยความกลัวภัยจากคนหาปลาปลาจึงตอบว่าเป็นอันว่าตกลง นกยางเฒ่าเห็นว่าแผนร้ายบรรลุแล้วก็พาปลาเหล่านั้นทีละตัวไปยังที่แห่งหนึ่งแล้วก็กินปลาจนหมดลงนกยางเฒ่ากลับมาพูดกับปูว่า เราได้นำเหล่าปลาไปไว้ยังหนองน้ำใหม่หมดแล้วบัดนี้เป็นห่วงอยู่แต่ก็แต่ท่าน ขอโทษนะคะบัดนี้เป็นห่วงอยู่ก็แต่ท่าน ปูจึงวอนว่าท่านนกยางพาข้าพเจ้าไปที่นั่นด้วยเถิด นกยางเฒ่านั้นปรารถนาเนื้อปูที่ยังไม่เคยลิ้มลอง จึงค่อยพาปูไปวางบนพื้นดินณชายป่า ปูสังเกตเห็นก้างปลาเกลื่อนกลาด ก็นึกรู้ว่าถูกหลอก รำพึงอยู่ในใจว่าเมื่อเผชิญภัยจำเราจะต้องเผชิญอย่างทรหด แม้จะต้องตายพร้อมกับศัตรูก็ต้องสู้ คิดได้ดังนี้แล้วปูจึงหนีบคอนกยางขาด นกยางเฒ่าก็จบชีวิตลงด้วยเหตุดังนี้ ต่อไปนะคะเราจะมาเฉลยกันนะคะว่าคำตอบที่คำเลือกคำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ ข้อที่หนึ่งนกยางเฒ่าเป็นนกเจ้าอุบายตอบว่าใช่นะคะ ข้อที่สองปูแก้ปัญหาของตนได้สำเร็จใช่ค่ะ ข้อที่สามปูและนกยางอาศัยอยู่ในถิ่นเดียวกันใช่ค่ะ ข้อที่สี่นกยางกินปลาที่ตนพาหนีไปจนหมด ตอบว่าใช่ค่ะ น้องเรียนวงกลมนะคะ ข้อที่ห้านกยางสงสารอยากจะช่วยปู ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ ข้อที่หก ข้อที่หกนะคะ ปูหนีบคอนกยางจนขาด ตอบว่าใช่ค่ะ ข้อที่เจ็ดปกตินกยางกินปูเป็นอาหาร ตอบว่าไม่ใช่ค่ะ อ่านเมื่อนักเรียนวงกลมเสร็จแล้วนะคะ ก็ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ